ข้อ 6.10 เป็นเรื่องการเคลื่อนที่แบบวงกลมในแนวดิ่งนะครับ โดยโจทย์บอกว่ามีวัตถุมวล m นะครับ ผูกไว้ด้วยเชือกทำให้แกว่งนะเป็นวงกลมในแนวดิ่ง ถ้าใช้หลักการของพลังงานคงตัว ที่จุดสูงสุดนะโจทย์บอกว่าที่จุดสูงสุดก็คือตำแหน่งที่ 1 ตามในรูปนี้นะครับ เชือกมีแรงตึงเท่ากับ mg ถามว่าที่จุดต่ำสุด เชือกจะมีแรงตึงเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ก็ถ้าเราพิจารณานะที่จุดที่1นะครับ ซึ่งเป็นจุดสูงสุดนะครับ เราจะได้แรงที่กระทำนะครับ ทั้งหมดก็จะประกอบด้วย แรงตึงเชือก T ณ ตำแหน่งที่ 1 นะครับ ในทิศลงกับ mg นะครับ ก็มีทิศลงด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็แรงหนีศูนย์กลางก็คือ mv ตำแหน่งที่ 1 กำลัง 2 ส่วน r นะครับ แต่เนื่องจากโจทย์บอกว่า T ณ ตำแหน่งที่ 1 มีขนาดเท่ากับ mg ด้วย ดังนั้นเราก็จะได้ว่า 2mg เท่ากับ m v 1 กำลัง 2 ส่วน r นะครับ ถ้าเราพิจารณาที่จุดที่ 2 นะครับ ที่เป็นจุดต่ำสุดนะครับ แรงก็จะประกอบด้วยแรงตึงเชือกนะครับ ณ ตำแหน่งที่ 2 ถ้าเราให้แรงตึงเชือกในกรณีนี้เป็นทิศขึ้นนะ mg คือน้ำหนักนะครับ มีทิศตรงกันข้ามกับแรงตึงเชือก แล้วก็แรงหนีศูนย์กลางนะครับ ก็คือ m v 2 กำลัง 2 ส่วน r ส่วนที่จุดที่ 3 ที่เป็นตำแหน่งตรงกลาง เราเห็นว่าในกรณีนี้ นะครับ แรงตึงเชือก ก็จะมีค่าเท่ากับ m v 3กำลังสอง ส่วน r นะครับ นี่คือเงื่อนไขทั้งหมดที่เราสามารถ ใช้ในการพิจารณา การเคลื่อนที่ทั้งหมดของระบบนี้ นะครับ จากเงื่อนไขของพลังงานคงตัวนั้นเราให้ พลังงานรวมณตำแหน่งที่ 1 เท่ากับ พลังงานรวมณตำแหน่งที่ 2 นะครับ ตำแหน่งที่ 1 เนี่ย วัตถุก็จะมีความเร็ว v แล้วก็มี ถ้าเราให้ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่ง ต่ำสุดเป็นตำแหน่งอ้างอิง นะครับ ดังนั้น ตำแหน่งที่ 1 เนี่ยอยู่สูงขึ้นไปเท่ากับระยะ 2r นั้นตำแหน่งที่ 1 วัตถุก็จะมีทั้งพลังงานจลน์และพลังงานศักย์คือ 1 ส่วน 2 m v 1กำลัง2บวก mg คูณด้วย 2r ส่วนตำแหน่งล่างสุดเนี่ยวัตถุมีเฉพาะ พลังงานจลน์คือ 1 ส่วน 2 m v 2ยกกำลัง2นะครับ จากตรงนี้เราจะได้ สมการกลายเป็น m v 1กำลัง2บวก 4 m g r เท่ากับ m v 2กำลัง2ครับ ถ้าเรา r มาหาร ทั้งสองข้างเราจะได้ m v 1กำลัง2ส่วน r บวก 4 mg เท่ากับ m v 2กำลัง2ส่วน r นะครับ จาก นะครับ สมการนี้ เราแทนค่า mv1 กำลังสองส่วน r เข้าไปในสมการนี้ เราจะได้สมการออกมาเป็น 2mg บวก 4mg เท่ากับ mv 2กำลังสองส่วน r หรือ mv 2กำลังสองส่วน r เท่ากับ 6 mg นะครับ จากสมการไหนครับ จากสมการของตำแหน่งที่2นะครับ ตรงนี้นะครับเราได้อันนี้นะครับ แทนลงในสมการของตำแหน่งที่2ก็คือสมการนี้นะครับ เราก็จะได้ความตึงเชือกณตำแหน่งที่2ลบ mg ลบ 6 mg นั้นเราได้ความตึงเชือกณตำแหน่งที่2มีค่าเท่ากับ 7 mg นะครับ จากเงื่อนไขของถัดไปเราหาเงื่อนไขที่พลังงานณตำแหน่งที่1เท่ากับพลังงานณตำแหน่งที่3นะพลังงานณตำแหน่งที่1ก็ประกอบด้วย1ส่วน2 m v 1กำลัง2บวกนะ 2 mgr อ๋อโทษที อันนี้เราเปลี่ยนใหม่เนาะ กรณีที่เราสนใจระหว่างเปรียบเทียบระหว่างตำแหน่ง 1 กับตำแหน่ง 3 เราก็เปลี่ยนให้ ตำแหน่งนี้เป็น ลำดับอ้างอิง อันใหม่ ดังนั้นตรงนี้เราก็จะมี พลังงานศักย์เท่านี้ ของจริงเราใช้อย่างนี้ก็ได้นะครับ เท่าเดิม 2 mgr ส่วนพลังตำแหน่งที่ 3 ก็จะประกอบด้วยพลังงานจลน์คือ1ส่วน2 m v 3ยกกำลัง2บวก mgr นะครับ mgr ตัดไปเหลือแค่1นะครับ เอา 2 คูณ ทั้งสองข้างสมการ แล้วก็เอา r มาหาร นั้นเราจะได้สมการเป็น m v 1กำลัง2บวก 2 mgr เท่ากับ mv 3กำลัง2เสร็จแล้ว หาร r ทั้งหมด เราได้ mv 1กำลัง2ส่วน r บวก 2 mg เท่ากับ m v 3กำลัง2ส่วน r แล้วเราก็แทน อันนี้ด้วย เท่าไหร่ครับ ด้วย 2 mg ดังนั้น เราจะได้สมการออกมากลายเป็น จากสมการนี้เนาะ ซึ่งเรารู้ว่าตรงนี้คือ 2mg ดังนั้นเราได้สมการออกมากลายเป็น 2mg บวก 2mg เท่ากับ mv 3กำลัง2ส่วน r หรือเราได้ mv 3กำลัง2ส่วน r เท่ากับ 4mg ดังนั้นจากตรงนี้เราแทนค่าสมการนี้ ลงไปในสมการที่ 3 นะครับ แรงตึงเชือกในตำแหน่งที่ 3 ก็มีค่าเท่ากับ mv 3กำลัง2ส่วน r เท่ากับ 4mg นี้เป็นคำตอบของข้อนี้ นะครับ